เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Altis ครับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยพร้อมใช้พร้อมเที่ยว กับราคาถูกๆครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ เที่ยวขับโชว์สบาย เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ดิสเบรกสี่ล้อนะครับคันนี้ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก แอร์เย็นฉ่ำ ติดฟิล์มเรียบร้อยภายในสะอาดสมบูรณ์ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย ห้องโดยสารสะอาดนะครับ เบาะหนัง เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า พร้อมใช้พร้อมโอนนะครับ ถูกๆด้วยครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆก็เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ตะเข็บรูน็อตยังกลมครับ คันหน้าเดิมๆบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก อันนี้ลงเครื่องใหม่นะครับ ลงเครื่องใหม่ หนึ่งจุดแปด Duo ลงเล่มเรียบร้อยครับโอนซื้อขายกันได้ปกติไม่มีปัญหาลงเครื่องใหม่ลงเล่มเรียบร้อย เราก็ไปใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับ คุ้มๆครับ เจ้าของก็ทำให้เรียบร้อยครับ พร้อมใช้ได้อีกยาว ยางยังใหม่ปียี่สิบสี่ เล่มเอกสารครบ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ พิกัดดูรถอยู่เพชรบูรณ์ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ราคานี้ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนถ้าเป็นรถบ้านก็แสนกว่าครับ ไม่ได้ราคานี้แน่ แต่คันนี้เจ้าของเขาลงเครื่องให้ใหม่ ก็ไปใช้อีกยาวๆครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ